คุณหมอทวีศิลป์วิษณุโยธินโฆษกศบคเมื่อวานนี้ ท่านพูดถึงประเด็นว่านายกรัฐมนตรีสั่งการให้มีมาตรการเพิ่มเติมชะลอการเดินทางของคนไทยและคนต่างชาติช่วงวันที่ 2 ถึงวันที่ 15 เมษายนพูดง่ายๆคนไทยคนต่างชาติถ้าจะเข้าไทยในช่วงนี้เนี่ยชะลอก่อนครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายกเว้นกลุ่มที่มีการขออนุญาตเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว คือคุณผู้ชมคะในช่วงที่ผ่านมามันจะมีกลุ่มที่เป็นแรงงานเป็นคนไทยในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เดินทางกลับมาจากมาเลเซีย เป็นแรงงานที่ทำงานอยู่ที่ร้านอาหารต้มยำกุ้ง600 กว่าคน แล้วก็จะเดินทางกลับภูมิลำเนาทั้งที่ปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสเพราะว่าทางมาเลเซียเขาปิดประเทศเนื่องจากว่ามาเลเซียเขาออกพรกฉุกเฉินเช่นกันมาเลเซียนี่ในแถบอาเซียน จำนวนผู้ติดเชื้อของเขามากเป็นอันดับหนึ่งนะคะดังนั้นแห่แหนกันเดินทางกลับไทยค่ะที่จังหวัดสงขลาเนี่ย ชาวไทยจากมาเลเซีย มีทั้งที่มาทางธรรมดากับมาทางรถไฟคือถ้ามาทางรถไฟ 40 คนเนี่ยท่านผู้ว่าสงขลาบอกว่ามาเลเซียตั้งแต่ต้นทางเขาผ่านการกักตัวมาแล้ว 14 วันแล้วก็ต้องมีใบรับรองแพทย์แล้วพอกลับมาถึงแล้วต้องไปรายงานตัวกับในอำเภอที่อำเภอที่ตัวเองมีภูมิลำเนาอยู่นะคะเพื่อยืนยันว่ามาแล้วบ้านอยู่ไหนและต้องกักตัวต่อไป 14 วัน นี่ที่จังหวัดสงขลา มารถไฟเนี่ย40 คนแต่คาดว่าโดยรวมที่จะกลับมาถึงสงขลาเนี่ยน่าจะมีสักประมาณ 800 คน แล้วหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ ออกประกาศเป็นฉบับที่ 2 ภายใต้พรกฉุกเฉินแจ้งให้คนไทยเนี่ยชะลอการเดินทางกลับไทยก่อนช่วงวันที่ 2 ถึงวันที่ 15 ที่สงขลาเขาก็เลยมีมติให้กระทรวงการต่างประเทศดำเนินการชะลอนะคะช่วงนี้ยังไม่ให้กลับ ปัตตานีก็เช่นเดียวกันที่กลับมาจากมาเลเซียเนี่ย600 กว่าคนก็ต้องเอาตัวไปคัดกรองตรวจเชื้อ นี่กลายเป็นอีกจุดหนึ่งที่เดี๋ยวเราต้องเฝ้าระวังกันคัดกรองกันเต็มที่นะคะสำหรับคนที่เดินทางมาจาก ต่างประเทศ
อืม
อย่างกรณีทางภาคใต้เนี่ยจะมาจากมาเลเซียเป็นส่วนใหญ่
ครับ